เมื่อก่อนผมมีอาการตาพร่ามัวเป็นเยอะมากเลยครับ ตาแห้ง เคืองตา จุดดำๆลอยไปลอยมา เดินในบ้านเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลยครับ ออกแดดก็แสบตา ดูทีวี เปิดพัดลมก็แสบตา มีอยู่วันหนึ่ง ผมเดินขึ้นบันได ก้าวพลาด โชคดีไม่เป็นอะไรมาก ก็ได้ดีคอนแทคและวีโวเนี่ยนะครับ กินมาหนึ่งเดือนนะครับ ตาผมในใสแจ๋วเลยครับ ดูทีวีทำงานกับคอมพิวเตอร์ไม่แสบตาแล้วครับ ใครเป็นเหมือนผมลองกินดูนะครับ
ตะเกียงกันตาเบาหวานขึ้นตาบางครั้งมีจุดดำลอยไปลอยมาเลยตัดสินใจสั่งซื้อดีคอนแทคและวีโวหลังจากกินได้หนึ่งเดือนก็เลยมองชัดขึ้นจุดดำๆเริ่มจางลง ตอนนี้เป็นปกติไปไหนมาไหนสะดวกขึ้นใครที่เป็นอย่างป้าลองซื้อมาทานดูนะคะ
เป็นเบาหวานขึ้นตามีอาการตามัวแสบคันตาตอนเช้าขึ้นมาน้ำตาไหลตลอดเวลาเมื่อเจอแสงแดดเลยให้ลูกสั่งซื้อดีคอนแทคและวีโวกินไปหนึ่งเดือนรู้สึกว่าดีขึ้นตอนนี้ไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นโดยไม่มีอาการแสบเคืองคันตาอีกเลยใครที่มีปัญหาดวงตาเหมือนกับลุงลองมาซื้อมากินดูนะครับ
แม่ผมเป็นเบาหวานขึ้นตา เจอแดดก็ไม่ได้ โดนลมก็ไม่ได้ แสบเคืองคันตาไปหมดนะครับ ก็เลยซื้อดีคอนแทคให้แม่กินนะครับ แล้วก็กิน วีโว นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเจ้าของเดียวกับบริษัท ดีคอนแทค นะครับ ผมก็เลยเอา วีโว ให้แม่กินนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับแม่ก็ตามองได้ชัดแจ๋วนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนได้นะครับ แล้วก็ทำสวนทำไร่ได้เล่นกับหลานได้นะครับ วัย หกสิบเจ็ด ปีก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทั้ง ดีคอนแทค แล้วก็ขอบคุณทั้ง วีโว ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ผมเคยมีอาการแสบเคืองคันตา เรียกว่าขับรถแทบไม่ได้ น้ำตาไหลตลอด โดนลมไม่ได้ โดนแสงก็ไม่ได้ มองก็ไม่ค่อยชัด ระยะอยู่ใกล้ๆผมยังมองแทบไม่เห็น ลองมาหลายวิธีแล้วครับ มันก็ยังไม่ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อ วีโว และดีคอนแทคมากิน ผมกินอยู่ประมาณหนึ่งเดือน อาการก็เริ่มดีขึ้น มองชัดขึ้น น้ำตาไม่ไหลแล้ว ขอบคุณดีคอนแทคและ วีโว ครับ
แสบคันเคืองตาเบาหวานขึ้นตา อาการเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ค่ะ วันนี้นีมีโอกาสมาส่งสินค้านะคะ ตัวดีคอนแทคแล้วก็ วีโว ให้กับคุณแม่ทวินนะคะ ซึ่งเป็นชาวจังหวัด
สมุทรสา
สมุทรสาคร คุณแม่เป็นคนที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
เป็นคนสมุทรสาครจ้ะ
สมุทรสาครเลยเนาะ
จ้ะ
แล้วก่อนหน้านั้นคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการเคืองตาแล้วก็ตาพร่ามัวเบาหวานขึ้นตาแพ้แสงแดด
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
ก็คือออกแดดเนี่ยก็คือมองไม่ชัดเลยเนาะแม่เนาะค่ะ
อืมใช่ใช่จ้ะ
แล้วในส่วนของคุณแม่เองตอนนี้ทานไปกี่กล่องแล้วคะ
ทานไปสองกล่องค่ะ
อ๋อสองกล่องแล้วอาการเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยหลังจากที่ทาน
อ่าอาการดีขึ้นมากค่ะพอตื่นมาตาจะสว่างดีจ้ะจ้ะมองชัดขึ้นไปไหนมาไหนสะดวกขึ้น
ก็ต้องบอกว่าการใช้ชีวิตประจำวันของแม่ก็คือง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอ่อตอนแล้วตอนนี้ของคุณแม่เนี่ยทานไปกี่กล่องแล้วคะ
สองกล่องจ้ะ
สองกล่องแล้วก็คือตัว vivo กับ ดีคอนแทค เลยเนาะอ๋อเท่ากับว่าดีขึ้นชัดเจนเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
สำหรับท่านใดที่มีอาการคล้ายๆกับคุณแม่ทวินนะคะก็สามารถที่จะโทรมาได้เลยนะคะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค